สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ทุกคู่ทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาระสวรรค์เนาะมื้อนี้เฮาก็ เอามาหน้าคือเก่าเนาะพี่น้องหลังจากที่ตอนแรกเมื่อวานนี่เนาะประมาณ5 โมง ฮอด2-3 ทุ่มนี่แหละฝนตกหลายชั่วโมงเนาะน้ำก็เต็มไร่เต็มนาเนาะมื้อนี้ก็ออกมานามื้อนี้สิพา ไปคล้องกระปอมเนาะส่วนผู้ชายเพิ่นก็สิไปตกก้าหว่านก้าแหละพี่น้องเฮ็ดหัวเฮ็ดหยังเฮาก็สิไปคล้องกระปอมแล้วสิไปขุดอึ่งเนาะมื้อนี้ ว่าเมื่อคืนนี่เฮาบ่ได้ไปเฮาญาติพาเหลื่อมเนาะมื้อนี้ก็เลยสิไปขุดเอาตอนเช้าพี่น้องไปไปเบิ่งไปชมกันว่าสิได้หรือบ่เนาะกระปอมกับอึ่งพี่น้องไปเบิ่งไปชมกันเลย ตอนนี้เฮาก็สิพาเลาะไปหาของปลอมเนาะพี่น้องเพราะว่าเฮานั่งรถไถมาเนาะมื้อนี้เห็นกระปอมนำทางหลายๆได้ติต้นนี้พี่น้อง ไปเบิ่งจักสิได้บ่บุมันออกได้ช่วงนี้กระปอมออกหลายๆ นี่พี่น้อง ดองแด่งเลยเนาะ บ่ให้ดราม่าเด้อพี่น้องอันนี้เป็นวิธีหาอยู่หากินตามบ้านนอกชนบทเฮาเนาะ คันบ่หาไปสิกินก็จักสิไปหาหยังกินเนาะพี่น้อง หนึ่งโตแล้วเนาะ ก็สิหาเลาะไปเรื่อยๆตามตะปาดหัวตามต้นไม้แหละเนาะ มันก็สิจับอยู่แถวต้นไม้ ทางเข้ามาผมกินนี่หลายหลายมีแต่กระปอมคอแดงตัวใหญ่ๆ อันนี้สิหาแถวอ้อมแอมนาจะคลองก่อนเนาะพี่น้อง วิธีหาอยู่หากินเนาะ ก็สิเลาะไปเรื่อยๆเห็นหวยอึ่งก็สิขุดอึ่งไปนำแต่ก็สิไปผู้เดียวเนาะ ผู้ชายเพิ่น ตกก้ามื้อนี้ตกก้าแล้วก็ สิหว่านก้าแล้วก็เฮ็ดหัวเนาะ เฮาก็สิไปนี่แหละ กับบักเบอร์เกอร์ กระปอมมันมักอยู่แถวตะปาดหัว มันออกมาพิงแดดเนาะเนื่องจากที่ฝนตกเมื่อวานเนี่ยมันก็เลยออกมาพิงแดดเขาก็ได้หนึ่งโตเนาะพี่น้อง แถวทางมาหะนะมันคือออกมาโซงามแท้เนาะ พอมาแถวนี้คือบ่เห็น เอาล่ะพี่น้องไปเบิ่งบัดพู้นแหละ บัดเขาไปฮอดป่าพุ่นเนาะหาของแถวป่าก่อน ว่าสิมานบ่มื้อนี้เนาะสิได้พออยู่พอกินบ่ นี่บริเวณนา ตอนนี้เขาก็หลอกไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเขาก็ได้กระป๋อม4โตเนาะ ตอนคล้องบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะมื้อนี้บ่มีมือกล้อง เขาจะถ่ายให้เบิ่งเป็นช่วงเบิกตอนเด้อพี่น้อง กระป๋อมนี่มันมักอยู่นำแคมทางเนาะ ในป่าดงอันระหว่างตึบๆเนี่ยมันก็สิบ่อยู่แต่มื้อนี้เขาก็สิเลาะไปเรื่อยๆเลยเนาะ แถวนี้บ่ค่อยเห็นเนาะ เขียวค่ะปันยังได้ เห็นแต่เสียงจักจั่นห้อง หาเลาะไปเลยๆพี่น้อง เพราะว่าผู้ชายคือเพิ่นบ่ว่างเนาะ เขาก็เลย เป็นคนมาหากินเองเนาะพี่น้องมานี่ เด้ๆนั่นน่ะพี่น้องตัวนั้นอยู่ในกกกุงเนาะ ต้นกุงเฮ็ดแต่หัวมัน เตรียมบกของหัวสิได้หรือบ่ตัวนี้เนาะ ต้นกุงข้างหน้าเขานี่แหละ ผิวปากบ่ค่อยเป็น โอ้ตัวน่ะดีแล้วตัวน่ะ โอ้ยไปแล้ว ขึ้นต้นไม้ชูงแล้วมั้งเนาะพี่น้อง ไม้เฮาบ่ถึง โอ้เพื่อสิได้เนาะพี่น้องผู้ต้นน่ะอยู่ผู้นี่ได้แล้วพี่น้อง ตัวที่ห้าเนาะ เจอเลยเนาะพี่น้องตัวน่ะผู้ง้อยผู้อยู่ผู้เนาะเอาสิผิวปากก่อนเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกระปอมผู้เนาะ นี่พี่น้อง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวผู้เนาะตัวเมียเพิ่นบ่ค่อยออกปานใดเนาะตัวผู้นี่เพิ่นสิออกมาโชว์ราศีเพิ่นเนาะ ตอนนี้ก็เลาะไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง ก็ได้7-8 โตแหละกระปอมกันเนาะ บางช่วงบางตอนก็สิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้อง เลาะไปเบิ่ง เบิ่งเฮ็ดเบิ่งหยังเผื่อมันออกเนาะ เลาะโคก ช่วงนี้ก็อยู่ในป่าอยู่ในโคก สีครึมๆมาอีกเลย กระปอมก็สิบ่ออกอะไรบ่เนี่ย ครึมๆคือพ้นสิตกเนาะ ส่วนสาวจ่อยกับอันสาวผ่อนเพิ่น ก็หาขุดแมงจีโนน จีโนนใหญ่เนาะ ฮะ แดดบ่มีแล้วกระปอมก็บ่ออกแล้วพี่น้องกระปอมมันก็ มันแดดจังออกเนาะ คำแดดช่องเสมอนี่เฮ็ดมันก็สิออกแล้วนี่ยังบ่ทันออกอันนี้ ยังบ่ทันเห็นเฮ็ดหยังเลยเนาะ มืดเลย ว่าสิหาขุดอึ่งเพิ่นเอาไม้ ข้องมาถิ่มให้อันหนึ่งก็เลยเอาเสียมไป ก็เลยบ่ได้ขุดเลยควรแมงขนุนก็หลายๆ มาแถวนี้บ่เห็นกระปอมเนาะ ล้วนเป็นน้ำมันบ่แดดมันบ่ออกบ่ หว่องมันแดดเฮาหลอกมาคือว่าออกอยู่เนาะ พอมาฮอดแถวนี้มันก็อย่าแดดแล้วมุมเอ้ยมุมมาเด้อมุม หาเบิ่งเดียวเบิ่งเฮ็ดเผิ่งเฮ็ดหยังไปเนาะ เพื่อมันออก พอได้แกง ป่าไม้ก็บ่มีต้นไม้ใหญ่มีแต่ต้นไม้น้อย ปิ้งกินก็แซ่บเนาะพี่น้องกระปอม ตัวนี้ขี้รักแห้งพี่น้องนี่ในต้นไม้เนาะ จักไปใช่แหละ นี่เนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้แล้วเนาะนี่ กิ้งก่าหรือว่ากีกระปอมเนาะพี่น้อง บ่ให้ดราม่าเด้อพี่น้อง หลังจากที่เฮาคล้องกระปอมแล้วเนาะพี่น้องเฮาก็มาเก็บผักกะเพราเนาะมันเกิดธรรมชาตินี่ เต็มอยู่ นี่ผักกะเพราบ่ได้พี่น้องอันนี้ฮะมันเกิดในไร่อ้อยห้างเนาะค่ะสงสัยอันเบี้ยมัน มิดมันหาเมล็ดมันหล่นเมล็ดหนึ่งเนาะมันก็เลยเกิด เลยค่ะ หลายหลายหอมหอมนะพี่น้อง ผักกะเพราธรรมชาติ ใบอาจสิบ่ใหญ่เนาะแต่มันก็หอม เก็บเอา ที่จริงอยู่เฮือนก็มีอยู่ดอกแต่หัดสะอ่อนเนาะ ก็เลยเก็บเอา ไปผัดกะเพราหมูก็ได้เนาะ ผัดกะเพราอิหยังก็ได้ กบก็ได้ กระปอมนี่หมูก็ได้หรือบ่เนาะพี่น้อง หอมมะลิได้แม่นเบิดบริเวณนี่เนาะ นี่เป็นไรอ้อยห้าง เขาก็จะไปคล้องกระปอมต่อเนาะตอนนี้ก็ได้10 กว่าโตแล้วพี่น้องเอ้ย สีพอกินแล้วแหละ ขั่วจะว่ากะเพรากินจะว่าแซ่บบ่จัง เห็นแล้วสะอ่อน ไปคล้องกระปอมกันต่อพี่น้องแดดออกแล้ว หลังจากที่คล้องกระปอมมาสักพักเนาะพี่น้องก็มาเห็นหมากม้าเนาะนี่หมากม้า นี่ กินได้พี่น้อง ตอนนี้ก็เลาะมาฮอดนาแล้วเนาะพี่น้องนี่น้ำในพายลุ่มก็เต็มแล้วเนาะแต่ก็บ่เลิกหรอก <coughs> เมื่อคืนนี้เจ้าจับอึ่งนี่ขนาดแต่พอเราบ่เห็นหุ่งเนาะเราก็เลยบ่ได้จับ อีกอย่างกับผ้ามันมั่มเหลื่อมแห้งย่านเนาะ เราก็เลยบ่ค่อยได้จับ ได้สองสามโตหนึ่งนะเราบ่ค่อยเห็นหุ่ง <coughs> ไม่ดูต้นนี้งาม จักยามได้สิใหญ่ ก็บ่ค่อยเห็นกระปอมเลยเนาะเพราะว่ามัน น่าจะเป็นแดดแก่แล้วมันเข่ามั้ง แต่น้ำก็ลายแล้วแหละในนาเขาเนี่ย <coughs> อีกสองเสมอรอให้แมงดามันบินมาก่อนหาสอดแมงดา โอ้สะจ่อยกับสะพอด เพิ่นหาขุดแมงกิโนนจักได้บ่ได้เนาะ แดดเปรี้ยงเปรี้ยงเลย ปกติกระป๋อมคำย่ำเมื่อเช้าเนาะพี่น้อง แดดบกแก่บันไดมันสิอยู่ออกมาเนาะ แต่อันนี้มัน แดดแก่แล้วมันเริ่มเข้าไปละ แดดมันร้อนแห้งเด้ น้ำจนไหลเมื่อคืนนี่ ปลาเล่นขึ้นน้ำบ่ทันเมื่อกี้นี่ได้เก็บตัวหนึ่งเนาะ ตัวสำซองนี่อยู่เลย <coughs> สิเมื่อแล้วพี่น้องได้10 กว่าโตพอกินแล้วแหละเนาะ อย่างว่ากระบงเนาะจับนี่ ฮะเด้นาคอยมีน้ำเลยพี่น้อง เชียแต่คันมันน้อยมันแบะไปเลยเนาะ ให้นี่ก็มีน้ำ นี่ ต้องเสมอกับที่สอดแมงดาแล้วบัดนี้ นั่นเลย แสดงว่าพ้นแห้งอยู่แถวนาเขาเมื่อคืนนี่น้ำจังหง โอ้สะจ่อยกับสะพอน นี่เนาะพี่น้อง <coughs> วังพอเพิ่นวานก้าเมื่อวานนี่ โอ้ โหมเป็นโหม <laughs> พญาหวานก้าแล้วพ้นตกลงมาใส่เนาะ ไหลไปกองกันติบัดนี้ ให้น่ะแห้งบ่เว้า ต้อง โฮมกันเบิดลกยากเลยโฮมเนี่ยนี่ โอ้กล้าโฮมกันเบิดเนาะ เม็ดเข้า ให้นี่แห้งบ่เว้า เม็ดเข้าร้อยเลยให้นี่ ให้นี่ก็ ให้นี่พ่อกำลังตกเมื่อเช้านี่เนาะ หวานเมื่อเช้านี่ให้นี่หวานก้าแต่ตัวนี้ดีแต่ว่ามีน้ำ ให้นี่พร้อม สิขึ้นเที่ยงแล้วพี่น้องเอาไปนี่เดี๋ยวจะไปถอกให้เบิ่งเที่ยงพ่อน้องว่าเขาได้จากโตกระปอมเนาะ พอกินบ่หรือว่าอะไรเนาะแดดแดดตอนนี้ แดดกล้าค่ะ น้ำมีอยู่พายเขาก็ทั้งเทิงนะกะ น้ำเต็มหนองแล้ว เอาล่ะพี่น้องถ้าไปเบิ่งอยู่เที่ยงบ่เนาะว่าเขาจะได้จักโตเนาะกระบอม ตอนนี้เขาก็มาฮอดเฮือแล้วเนาะพี่น้องฮอดเที่ยงแล้วว่าไงที่มาเทกระปอมให้เบิ่งเนาะ
นี่ของ น้ำแห้ง มันเมื่อยมันนอน
มาจากโต
เกอร์ไปหยอก
<laughs> นี่เด้นี่ พี่น้อง
เห็นบ่หัวเห็นบ่
เนาะ
หลังเห็นบ่
ว้าวที่โอนเต็มหัว
ยักยังหลักไปก็หลักไปก็เข้ากูก็บ่ได้เห็นตาเบิ่ง
สอง สี่ แล้วก็อย่าครบเล็บหก โอ้โห
ถ้าเป็นหนูนะใจยัง บ่ได้เก็บเฮ็ดอีกแล้วเอาเก่าบ่ได้เฮ็ด เฮ็ดแล้ว
แปด
ลายดีเหรอ
10 12โต12โตเนาะพี่น้อง
ออกว่า
แมงขนูนตัวหนึ่ง ปลาตัวหนึ่งเล่นขึ้นน้ำบ่ทันก็เลยฆ่าขี้ชาย เอามาจี้
น้ำแห้งฟ้า
ปลาขาวกำลังไข่ช่วงนี้เนาะ โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เขาก็ขอจบคลิปไว้สำหรับก็เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะแล้วก็กดสั่นกระดิ่งเนาะ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราพบกันใหม่พี่น้องคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีไปแล้วบ๊ายบาย